วันนี้นะครับที่ผมเอาขอตัดเครือกล้วยไปให้พี่ใบ้เปิดคมให้ ทำคมให้นะครับ แล้วพี่ใบ้เอากลับมาสภาพเดิมนะครับ จริงๆ วันเนี้ยผมนัดลูกค้าเนาะ ต้องส่งให้เขานะครับ แต่พี่ใบ้ <coughs> เอากลับมาให้ผมสภาพเดิม จริงๆ ผมนัดกับพี่ใบ้ เรานัดกันกี่โมง ดวงตะวันตรงหัวใช่ไหม คือเวลาเที่ยงโมง เที่ยงใช่ไหม อ๋อ พี่ค้ำกล้วย อ๋อ พอดี อ๋อ คือพี่ยุ่งงาน ก็คืองานที่สวนพี่ยุ่ง อ๋อ ก็เลยไม่ได้ทำให้ อ๋อ จะเอาทำตอนนี้ จะมองเห็นเหรอ อ๋อ เปิดไฟทำ อ๋อ <laughs> พี่ใบ้แกชี้ไปตรงหลอดไฟนะครับเนี่ย คือจริงๆ ตอนเช้าเนาะ ผมให้พี่ใบ้ไปนะครับ แล้วผมนัดพี่ใบ้เอามาให้ผมตอนเที่ยง ใช่ไหมพี่ใบ้ แต่พี่ใบ้บอกว่าวันนี้แกยุ่ง แกค้ำกล้วยทั้งวันนะครับ แกไม่มีเวลาเนาะ แล้วแกจะเอาไป แกบอกว่าแกจะไปเปิดไฟทำ พรุ่งนี้เช้าเสร็จไหม เสร็จไหม พรุ่งนี้เอามาให้ผมนะพี่ใบ้ พรุ่งนี้เช้านะ เอางี้ พรุ่งนี้เช้าเอามาให้ผม โอเค ต้องขออภัยเพื่อนๆ พี่ๆ ด้วยนะครับ สำหรับ 14 คนนะครับ ตรงนี้นะครับ <laughs> พี่ใบ้ไม่ได้ทำให้ผมเลยนะครับ ต้องรอเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆ พี่เนาะ อ่ะ แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย เอาอะไรมาฝากผมเนี่ย พี่ใบ้ โอ้ พี่ใบ้เอาข้าวโพดมาฝากนะครับพี่เนาะ เห็นไหมครับพี่ๆ เนาะ พี่ใบ้ ผมไม่กล้ารับ มันเยอะเกิน กินไม่หมด ผมเอาสักห้าฝักได้ไหม ฮะ แกไม่ยอมครับ แกจะให้หมดนะครับ ให้หมดเลยเหรอ ให้หมด ให้ผมหมดเลยเหรอ โอ้ ฮะ อันนี้กล้วยผมเอามาให้พี่ใบ้ อ้าว แลกกัน แลกกันครับ พี่ใบ้ให้ข้าวโพดผม ผมให้กล้วยพี่ใบ้ โอเคนะ โอเคนะ อันนี้คือกล้วยไข่นะครับเพื่อน ลูกใหญ่จริงๆ นะครับ ก็ โอ้ เป็นข้าวโพดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ฮะ ให้ผมหมดเลย โอ้ โอเค หมดก็หมด อ่ะ เดี๋ยวผมจะต้ม เอาไปต้มกินนะครับเพื่อนเนาะ ข้าวโพดพี่ใบ้นะ หวานไหมเนี่ย หวานไหม หวาน อ๋อ นี่พี่ อันนี้ต้มสุกแล้วเหรอ นี่ต้มสุกแล้ว อ๋อ กินได้เลย ต้ม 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 อันนี้ผมต้มนี่กินแล้วกันนะ ต้องใส่เกลือไหม ต้องใส่เกลือไหม ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง โอเค โอเคนะ พี่ใบ้เอาไปบ่มกินนะ เอาไปกินนะ นี่คือกล้วยไข่นะครับพี่ สรุปนะครับ ใครที่รอขอตัดเครือกล้วยอยู่นะครับ 14 คนเนาะ ขอเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ แต่พรุ่งนี้ยังไม่ได้การันตีนะครับ ต้องรอพี่ใบ้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเอามาให้ผมไหมนะครับพี่เนาะ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พี่ใบ้ขยับมานี่ ตะเบะ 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 FC หนึ่ง สอง เท้าชิด เท้าชิด หนึ่ง สอง ตะเบะ ตะเบะดิ ยุงกัดอีก เอา ตะเบะ ก็ขอบคุณครับ